구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้พาเพื่อนๆไปสวนนะคะ วันนี้เราจะไปเก็บเกี่ยวข้าวโพด เก็บเกี่ยวทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าไม่เก็บมันจะแก่ ถ้าแก่เกินไปมันก็ไม่อร่อยนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องเก็บให้หมดเลยค่ะ เมื่อเก็บมาไว้เยอะๆทานไม่ทันในวันเดียวนะคะ เราจะมีวิธีการในการเก็บข้าวโพดอย่างไรให้อร่อยเหมือนเดิมนะคะ ให้มีความหวานแล้วก็เหมือนเก็บมาสดๆ ได้ทานอร่อยๆ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ข้าวโพดนี้ถ้าเราปลูกพร้อมกันในวันเดียวกันนะคะ เวลามันแก่มันก็จะแก่พร้อมกันหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าต้องการอยากจะทานข้าวโพดให้ต่อเนื่องเราก็ปลูก ให้ห่างระยะเวลาประมาณ 1-2 อาทิตย์ค่อยปลูกอีก ทีหนึ่งนะคะ เวลามันออกลูกออกผลก็จะเว้นระยะห่างในการเก็บได้นะคะ วันนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องข้าวโพดค่ะ ใครๆก็ชอบทานข้าวโพดใช่ไหมคะ ในข้าวโพดนี้เพื่อนๆรู้ไหมว่ามีดีอะไรบ้าง วันนี้แม่จินฮีก็เลยจะมาบอกประโยชน์ที่ได้จากการทานข้าวโพด แล้วก็ บอกวิธีการเก็บด้วยนะคะ ในข้าวโพดนี้จะอุดมไปด้วยสารอาหาร และก็วิตามินแร่ธาตุ อุดมไปด้วยเส้นใยอาหารนะคะ มีแคลอรี่ต่ำ ไขมันต่ำ การย่อยอาหารช้านะคะ ทำให้อิ่มนาน ทำให้เวลารับประทานอาหาร ทำให้การรับประทานอาหารลดลงนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ แต่ในทางกลับกัน ผู้ที่มีระบบย่อยอาหารไม่ดีนะคะ ไม่ควร ทานข้าวโพดมากนะคะ เนื่องจากว่า ย่อยช้าและก็สามารถ ไปรบกวนกระบวนการย่อยอาหารได้นะคะ ค่ะประโยชน์ที่ได้จากการทานข้าวโพดก็มีดังนี้ค่ะ ข้าวโพดนั้นจะช่วยป้องกันความดันโลหิตสูงนะคะ ช่วยปรับปรุงระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี แล้วก็ สามารถลดความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานได้นะคะ แล้วก็ช่วยลดการอักเสบ ช่วยป้องกันโรคทางสมองเกี่ยวกับอายุอย่างเช่นโรคอัลไซเมอร์นะคะ แล้วก็ยังช่วยปรับปรุงสภาพของดวงตาอย่างเช่นปรับปรุงสายตานะคะ แล้วก็ป้องกันโรคโลหิตจางได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วย ย่อยอาหาร แล้วก็สนับสนุนคุณภาพลำไส้ ดีต่อสุขภาพผิวแล้วก็ความงามด้วยค่ะ หลังจากเก็บข้าวโพดเสร็จนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆไปเก็บ แตงมาทำ กิมจินะคะ อันนี้เป็นแตงกวาค่ะ ก็หลังจากที่เราเหลือจากการดอง แล้วก็ทำกิมจิก็ได้ แตงที่มีลักษณะสีเหลืองนะคะ ใกล้จะสุกก็คนเกาหลีนิยมนำเอามายำนะคะ ดอกสีม่วงนี่เป็นดอกโทราจีค่ะ สวยงามนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะมาเก็บเอาดอกเอาใบ ฟักทองไปลวกทานกับน้ำพริกด้วยค่ะ อันนี้เป็นต้นหอมใหญ่แทพานะคะ ปลูกไว้ทำกิมจังค่ะ ใต้หลังคาโกดังมีรังต่ออยู่รังหนึ่งใหญ่มากนะคะ เขามาทำทุกปีค่ะ มาทำที่เดิมด้วยนะคะ วันนี้มาทำลายรังต่อกันค่ะ อันนี้ก็ฉีดยาแล้วก็คงทิ้งนะคะ ค่ะ วันนี้ก็นำแตงแล้วก็นำข้าวโพดมาล้างน้ำให้สะอาดเตรียมทำอาหารกันค่ะ อันนี้ก็จะลวก ยอด ฟักทองค่ะ นำยอดฟักทองมาลวกทานกับน้ำพริกนะคะ สำหรับแตงกวาที่เก็บมาวันนี้ก็จะมาทำกิมจิหรือว่านะมาทำกักตะกี ที่คนเกาหลีนิยมทานกันนะคะ วันนี้แม่ย่าเป็นคนปรุงค่ะ ก็ สูตรการทำก็แม่จินฮีเขียนไว้ในคลิปแล้วนะคะ ค่ะหลังจากทำกิมจิแตงกวาเสร็จแล้วก็จะทำการนึ่งข้าวโพด ให้สุกก่อนนะคะ แล้วค่อยปล่อยไว้ให้เย็นค่ะ หลังจากเย็นแล้วก็จะบรรจุใส่ถุง เอาเข้าช่องฟรีซเพื่อเก็บไว้ทานนานๆได้ตามต้องการค่ะ เวลาเราเอาออกมาทานนะคะ เราจะต้องนึ่งอีกรอบหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในช่องฟรีซก็จะทำให้เป็นน้ำแข็งนะคะ รสชาติก็จะอร่อยเหมือนเดิมเหมือนกับที่เราเก็บมาจากต้นใหม่ๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานข้าวโพดกันนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ก่อนจากกันก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ